Anthropological approach <laughs> anthropological approach นะคะ anthropological หมายถึงว่ามันเกี่ยวข้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเรื่องชาติพันธุ์ของมนุษย์ เรื่องจุดเริ่มต้นกำเนิดของมนุษย์ของความเชื่อต่างๆนะคะ Our approach is anthropological in nature คือมันมีมาตั้งแต่ยุคโบราณกาลแล้วมันอยู่อย่างนั้นอยู่กับมนุษย์มาตลอดนะคะ คือมันเป็นสัจธรรมว่างั้นเถอะ Rather than being concerned with why people are the way they are เราจะไม่ได้มาสนใจว่าทำไมคนคนนั้นถึงเป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้ถึงเป็นอย่างนั้น We are interested in seeing the mechanics and dynamics of how people function แต่เราอยากเห็นมากกว่าว่าคนเราเนี่ยใช้ชีวิตกันยังไง เขามีการตัดสินใจกันยังไง คืออยากมองมากกว่าแต่ไม่ได้สนใจว่าทำไม An anthropologist suspends judgment to study cultures objectively เพราะฉะนั้นคนที่ศึกษาประวัติความเป็นมาของมวลมนุษยชาติเนี่ยค่ะ เขาจะไม่มีการตัดสินนะคะ แต่ว่าเขาจะศึกษาวัฒนธรรมนั้นอย่างเป็นกลาง not as right or wrong ไม่มีถูกไม่มีผิด ก็เออก็คนเรามันเกิดมาเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่มี good or bad or as something that needs to be fixed or changed แล้วจะไม่ใช่อะไรที่แบบต้องมาแก้ไขนะ หรือต้องมาเปลี่ยนแปลงนะ จะไม่มีเลยค่ะ เวลาที่การศึกษาแบบ anthropological เขาศึกษาเนาะเขาจะศึกษามวลมนุษยชาติ ชาติพันธุ์กำเนิดของมนุษย์ต่างๆ มันเอาความถูกผิดมาใส่ไม่ได้ถูกไหม ไม่งั้นเราก็จะไม่เห็นความจริงอย่างที่มันเป็น But simply to see that social mores, customs and standards แต่เราอยากเห็นมากกว่าว่าเออวัฒนธรรมเขาเป็นยังไง มาตรฐานของชนกลุ่มนี้เป็นยังไง He or she observes how a culture operates and interacts ซึ่งเขาก็จะแค่สังเกตว่าเฮ้ยวัฒนธรรมของอันเนี้ยเป็นยังไงทำงานยังไง We invite you to investigate your way of relating through this anthropological metaphor แล้วก็เราเลยอยากจะให้คุณเนี่ยฟังหนังสือเล่มนี้ แล้วดูชีวิตของตัวเอง ดูพฤติกรรมของตัวเอง ผ่านมุมมองของนักมนุษยวิทยา <laughs> I'm not sure if I said it correctly. Be a scientist and objectively, without judgment, study a culture of one yourself. ให้คุณเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วมองตัวเองอย่างเป็นกลางโดยไม่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ ศึกษาวัฒนธรรมของคนคนเดียวก็คือตัวคุณเอง สุดยอดมาก <laughs> In order to create a magical relationship, it's important that you learn the art of self-observation without self-reproach. คือในการที่คุณจะสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังเนี่ยมันสำคัญเลยค่ะว่าคุณจะต้องศึกษาศิลปะการสังเกตตัวเองโดยที่ไม่พยายามแก้ไขตัวเอง Most of us do not simply observe how we function. Rather, we judge ourselves, comparing how we are to how we think we ought to be based on cultural standards or the resistance to those standards คือปกติพวกเราส่วนใหญ่อะค่ะ เราจะไม่ได้แค่สังเกตหรอกว่าเราเป็นยังไง แต่เราจะตัดสินตัวเองด้วย แล้วเราจะเปรียบเทียบตัวเองด้วย ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่มันควรจะเป็นตาม standard สังคม หรือไม่ก็เราก็จะต่อต้านสังคมไปเลยอย่างเงี้ย We are addicted to fixing what we perceive as our weaknesses and faults rather than observing ourselves neutrally. คือเราเสพติดกับการที่เราจะต้องแก้ไขสิ่งที่เรารับรู้มองแล้วมองว่ามันเป็นจุดอ่อนอะเป็นจุดอ่อนเป็นข้อผิดพลาดมากกว่าที่จะก็ดูเฉยๆ อย่างเป็นกลางไม่ได้หรอ Instantaneous transformation is not about fixing yourself to be a better you or fixing your partner to be a new and improved version of himself or herself. คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การแบบพลิกโฉมครั้งเนี้ย มันไม่ได้เป็นเรื่องว่าฉันจะมาบอกคุณว่าคุณจะแก้ไขตัวเองยังไง ว่าคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้น หรือจะแก้ไขคู่รักของคุณยังไงให้เป็นคนใหม่ ให้กลายเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่า ได้ยังไง It is about being the way you are. แต่มันคือการที่คุณได้เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ If you simply see how you are without judging, manipulating, or trying to fix what is seen, this will facilitate the completion of unwanted behaviors. จริงๆ แล้วง่ายๆ เลยค่ะ ถ้าคุณมองเห็นว่าคุณเป็นยังไงจริงๆ โดยที่ไม่ตัดสินตัวเองเลยนะ ไม่แบบไปพยายามก้าวก่ายหรือพยายามแก้ไขสิ่งที่เห็นน่ะ แค่เนี้ยพฤติกรรมที่มันไม่ดีอ่ะ มันจะหายไปเอง มันจะแบบว่า complete มันจะสมบูรณ์แบบในตัวเองเลย How ยังไงอ่ะ Well, neutrally observing something doesn't add energy to it. ง่ายๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าการที่เราสังเกตอะไรอย่างเป็นกลางเนี่ย มันไม่ได้ไปเพิ่มพลังงานให้กับสิ่งนั้น หรือไม่ได้ไปหักล้าง for or against คือไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลย And everything in this universe needs energy to survive. แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลแห่งนี้นะคะ ต้องการพลังงานบางอย่างเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอด ถ้า if you don't energize your habits ถ้าคุณไม่ได้ให้พลังงานกับนิสัยของคุณ they will naturally dwindle and die away all on their own. เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ให้พลังงานกับมัน พฤติกรรมนั้นๆของคุณเนี่ย มันก็จะหายไปเองค่ะ เออ แล้วพฤติกรรมนั้นๆของเขามันก็จะหายไปเองด้วยเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้อ่านผิดนะ dwindle D W I N D L E ก็คือ to become gradually less or smaller มันค่อยๆแบบหายไปนั่นเองค่ะ It took the two of us many years to discover how to relate in a way that allowed our relationship to flower and grow, be nurturing and deepen. If you pick on yourself, you'll pick on your partner. บรรทัดนี้ค่ะ ถ้าคุณจับผิดตัวเอง ถ้าคุณมักจะว่าตัวเองจับผิดตัวเอง แล้วพยายามจะแก้ไขตัวเอง คุณก็จะทำแบบนั้นกับคู่รักของคุณเช่นเดียวกัน We have discovered that working on yourself or your relationship doesn't work. เราได้ค้นพบว่าการที่คุณจะพยายามแก้ไขไป work on เนี่ย ไป work on yourself หรือว่าไป work on a relationship เนี่ย มันไม่ work เลยค่ะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เราจะมาดูว่าเวลาเราจะอ่านหนังสือเล่มนี้ เราควรจะวางใจยังไงเนอะเออเพราะว่ามันค่อนข้างจะแปลกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะนะ Agreeing and disagreeing. Please hold in abeyance the tendency to agree or disagree with the ideas being presented. เขาบอกเลยค่ะว่า ถ้าคุณจะอ่านหนังสือหรือฟังเรื่องนี้ต่อนะ ให้คุณเอาอคติหรือแนวโน้มที่คุณจะคิดว่าคุณจะต้องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับไอเดียที่จะนำเสนอในหนังสือเล่มนี้ because if you pick them apart, you will never get the essence of what is being said. เพราะคุณถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณจะไม่ได้อะไรเลย คุณจะไม่ได้แก่นอะไรเลยจากสิ่งที่เราพยายามจะบอก This is because if you are agreeing or disagreeing, you are comparing what is being said to what you already know rather than really listening. เพราะถ้าคุณกำลังเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย คุณน่ะกำลังเปรียบเทียบสิ่งที่แบบว่าสิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่กับสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว คุณจะไม่ได้กำลังฟังอยู่จริงๆ Part of the technology of instantaneous transformation is to train yourself to listen to the point of view of the speaker rather than think about whether or not you agree or disagree with what is being said. เพราะว่าสิ่งที่เจ๋งนะคะของการเปลี่ยนแปลงการพลิกโฉมตัวเองครั้งนี้มันคือการที่คุณฝึกตัวเองให้ฟังมุมมองของผู้พูด มากกว่าที่จะคิดว่าคุณเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้พูดพูดออกมา In this case, the written word is the speaker. ซึ่งในที่นี้เนี่ยสิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่หรือสิ่งที่เขียนในหนังสือเล่มนี้ก็คือ speaker ก็คือตัวเขานั่นเอง เขาอยากให้เราเนี่ยฟังเขาให้จบก่อนแล้วอย่าเพิ่งเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยค่ะ To discover something new, you must give up the idea that you already know what is being said. การที่คุณจะค้นพบสิ่งใหม่ๆ คุณจะต้องเอาความคิดที่ว่าคุณรู้สิ่งที่กำลังถูกพูดอยู่เนี่ยที่สิ่งที่คุณกำลังฟังเนี่ย คุณรู้แล้วเนี่ยไอ้คำว่าฉันรู้แล้ว เออรู้แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร ฉันรู้แล้วเนี่ย วางลงก่อน You also have to move past the fear of looking stupid. คุณยังต้องปล่อยวางความกลัวที่จะดูโง่อะ either to yourself or to others ไม่ว่าจะกับตัวเองและกับคนอื่นนะคะ for not already knowing what you discover. คือคุณจะต้องกล้าที่จะยอมรับว่าเออเรื่องนี้เราไม่รู้อะต้องยอมที่จะดูโง่ ยอมรับว่าตัวเองโง่กับตัวเองก่อนเลยอะ Our request is that you give it a chance. What we are talking about works. It has been proven in the lives of the many people who have mastered the principles in this book. สิ่งที่เขากำลังจะเล่าให้คุณฟังเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำให้คุณเชื่อเลยก็คือมันได้ผลจริง ๆ มันได้ผลกับ หลายคนมากๆอะค่ะที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วได้นำหลักการในเล่มนี้ไปใช้ Please know that we appreciate the courage it takes and we know the discomfort that one goes through in learning any new skill set, and learning the skill set of awareness is no exception. เขาเข้าใจค่ะว่าการที่จะไม่เห็นด้วยและการที่จะเห็นด้วยการที่แบบจะหยุดไม่ทำทั้ง agree and disagree อ่ะมันยาก แต่ว่าเนี้ยมันเป็นทักษะใหม่ awareness ก็เป็นทักษะใหม่ที่มันจะรู้สึกแปลกๆในช่วงแรก มันจะ discomfort รู้สึกว่าเฮ้ยใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ เออ มันไม่มีข้อยกเว้นนะคะเวลาเราเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอะเนาะอ่ะ ต่อมาค่ะ agendas วาระซ่อนเร้น Many people will be reading this book with an agenda to fix something that is wrong with their partner. คือหลายๆ คนเนี่ย จริง ๆ แล้วเรากำลังฟังหนังสือเล่มนี้หรืออ่านหนังสือเล่มนี้ โดยมีวาระซ่อนเร้นว่า ฉันอยากจะแก้ไขอะไรที่ผิดพลาด ที่มันอยู่ในตัวแฟนของฉันเหลือเกิน When this is the case, they will focus on the sections that they feel address their partner's problems and will disregard anything that doesn't support what they are proving to be true. และถ้าเรามี mindset แบบนี้มีเราตั้งธงเจตนาไว้อย่างนี้อยู่ในใจปั๊บเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่คิดอย่างนี้ค่ะ คนที่คิดว่าอยากจะแก้ไขแฟนของเราเนี่ยนะ เราก็จะไปมองหาว่า เฮ้ย บทไหน section ไหน ส่วนไหนที่มันจะเป็นการพูดถึงการแก้ไขปัญหาสักที แล้วส่วนอื่นก็จะไม่อยากฟังแล้ว จะไม่อยากยอมรับว่าเป็นความจริงละ People gather evidence to support their points of view and disregard anything that doesn't support them. คนเราเนี่ยค่ะ เป็นปกติเลย เราจะรวบรวมหลักฐานที่มันจะมาสนับสนุนความเชื่อของเรา มุมมองในการใช้ชีวิตของเรา แล้วก็ไม่สนใจอะไรที่มันไม่ได้มันตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดอะแล้วเราก็จะบอกว่าเออเรื่องของเขาฉันไม่ฟัง Take, for instance, the woman who has the idea that men are crude, rude, and insensitive ofs นะคะ ยกตัวอย่างเช่นผู้หญิงที่คิดว่าผู้ชายเนี่ยหยาบคาย หยาบกระด้าง ไม่ช่างเป็นคนที่ insensitive ก็คือไม่รู้เรื่องอะไม่รู้เรื่องเลยว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไงอะเป็นคนหยาบกระด้างหยาบโลนอะไรเงี้ย Anytime a man is kind, gentle, or nice to her, these behaviors are disregarded. แล้วทุกๆ ครั้งเลยค่ะ ที่เขาเจอผู้ชายที่ใจดีอ่อนโยนทำดีด้วยกับเธอ พฤติกรรมที่ดีเหล่านั้นน่ะมันจะไม่เข้ามาสู่ในใจของเธอ เพราะว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เธอคิดว่าผู้ชายเป็นคนไม่ดีไงว่าผู้ชายต้องหยาบกระด้าง เพราะฉะนั้นเจอผู้ชายอ่อนโยนปั๊บเนี่ย เธอจะมองไม่เห็นผู้ชายแบบนั้นเลย กลายเป็นว่าแบบเหมือนตาบอดไปเลยอะ It is not that she thinks to dismiss them. It is as though there is a filter that sifts out anything that doesn't support her point of view. คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะไม่เห็นค่านะ แต่มันเหมือนกับว่า ในใจของผู้หญิงคนนั้นน่ะเขามีฟิลเตอร์อะค่ะ ที่จะมากรองสิ่งที่เห็นต่างออกไป As you read on, we will explore the subject of agendas in more depth. แล้วเราพอฟังไปเรื่อยๆนะ เราจะเริ่มรู้เลยค่ะว่า ตัวเราเองอะมี agenda อยู่ในใจเยอะมาก เรามีความคิดที่เราไม่รู้ตัวว่ามันมีอยู่อะอยู่เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะมาดูในเบื้องลึกกันอีกที This will support you in becoming aware of your personal filters. เราเนี่ยจะได้เห็นว่าตัวเราเองมีฟิลเตอร์อะไรอยู่บ้าง which were created by a less expanded younger version of yourself. ซึ่งจริงๆ แล้วมันอาจจะถูกสร้างจากตัวเราในวัยเด็ก Your agendas limit what is possible for you. แล้ววาระซ่อนเร้นพวกนี้ไอ้ความคิดซ่อนเร้นที่มันอยู่ข้างในเนี่ย มันเป็นตัวจำกัดสิ่งที่ความเป็นไปได้ในชีวิตคุณเยอะมากๆเลยนะคะ เหมือนเรามองไม่เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วเราก็จะเอาแต่เห็นสิ่งที่เรารู้อะสิ่งที่เราเชื่อว่ามันเป็น เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ตรงกับความเชื่อ แต่มันดีอะคุณก็จะมองไม่เห็นทั้งที่มันอยู่ตรงหน้าคุณแล้วนะคะ อันนี้สำคัญมากคือแล้วเราจะเห็นมันได้ยังไงถูกไหม